ถ้ากดซับยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว สภาพรถดูดีมากๆนะครับ เรียกว่าขับสบาย แอร์เย็น นั่งแล้วรู้สึกภูมิใจนะครับ ไม่สร้างปัญหา โอ้ แค่นี้ก็สมบูรณ์แบบมากๆแล้ว แหม นี่ถ้าไม่ติดว่าเมียสามลูกหกรถห้ามอเตอร์ไซค์อีกสอง แล้วก็คันนี้นี่ ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย ใช้รถบ่อยๆ ใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดิสองสามวันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับ หม้อน้ำแบตเตอรี่นะ หลักๆเบสิกเลยเนี่ยต้องตรวจสอบนะ จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูกขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับ นิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับ อย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ รถพวกนี้ดูแลรักษาง่ายครับ อะไหล่เยอะเต็มตลาดไปหมด แล้วก็ช่างไทยนะก็เก่งเหลือเกินไม่ต้องห่วงรถอะไรมานะครับ อะไรขาดตัวไหนโทรกริ้งเดียว มีครบ มีไม่ครบบางทีดัดแปลงได้ด้วยนะ